เปิด 6 ข้อห้ามทางค่าย YG ที่ 4 สาว Balckpink ต้องยอมทำตาม ยังเป็นประเด็นที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับประเด็นการต่อสัญญาของ4สาว Balckpink ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนเรื่องการต่อสัญญาของสาวๆจึงทำให้หุ้นของ YG ค่ายต้นสังกัดร่วงต่อเนื่องจนน่าใจหายนอกจากนี้ในโลกเซี่ยวยังได้มีการพูดถึงกฎเหล็กของ YG 6 ข้อที่ห้ามทำเมื่อเป็นเด็กฝึกด้วยเช่น 1. ห้ามแอลกอฮอล์ 2. ห้ามไปเที่ยวคลับ 3. ห้ามสูบบุหรี่ 4. ห้ามขับรถ 5. ห้ามทำศัลยกรรม 6. ห้ามเดท สำหรับประเด็นการออกเดทก็ถูกจับตาไม่น้อย เพราะก่อนหน้านี้จีซูเจนนี่และลิซ่า เองก็เคยมีข่าวเดททำให้หลายคนจับตาว่าหรือพวกเธอจะไม่ต่อสัญญา